เอาละครับในช่วงต่อไปเราได้รับเกียรติจากคุณโอภาสลิมปิอังคนันท์นายกสมาคมนักออกแบบเรขศิลป์ไทยหรือไทก้าจะมาพูดคุยให้ฟังเพื่อทำความเข้าใจเรื่องขั้นตอนการทำงานของกระบวนการออกแบบเรขศิลป์นะครับ
พอเราพูดถึงไอ้กระบวนการการออกแบบเนี่ยพอ ในช่วงปัจจุบันหรือว่าในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกระบวนการเนี่ยก็มีการ ปรับตัวของมันเองไปด้วยนะครับ ในส่วนของกระบวนการออกแบบเนี่ยผมอยากจะให้เราย้อนไปถึง ลำดับขั้นตอนของ ธรรมชาติของมันก่อนว่าไอ้กระบวนการเนี่ยหรือว่าการออกแบบนี้มันมีการพัฒนาตัวมันเองจากอะไรนะครับ จากที่ผมเข้าใจมาแล้วก็ในอดีตเนี่ยได้มีการพูดคุยกันเรื่องของกระบวนการมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เราพบว่าจริงๆแล้ว process เรื่องของกระบวนการเนี่ยมันเป็นเครื่องมือเป็นลำดับขั้นตอน เป็นอุปกรณ์ที่ไว้ช่วย ที่ทำให้ทั้งตัวนักออกแบบแล้วก็ตัว ลูกค้าเนี่ย ไปถึงเป้าหมายเดียวกัน ตรงกันแล้วก็ได้ผลงานที่ สำลิดผลที่สุด มีคุณภาพดีที่สุดในกระบวนการที่เราเลือกที่จะทำนะครับ กระบวนการนี้เนี่ยมันมีที่มาแล้วก็ถูก proof มาหลายครั้งนะครับจากอดีตเนี่ยผมยกตัวอย่างนะครับว่ามันมีบริษัทหนึ่งเนี่ยที่ใช้กระบวนการนี้เนี่ยย้อนไปเมื่อประมาณ 20 กว่าปีก่อน ชื่อบริษัท Rationale เนี่ยทำ process ออกมาเรียกว่าเป็น Unified Process Unified Process เนี่ยมันก็เหมือนกับ process ที่บริษัท Consulting ทั่วๆไปใช้นะครับ บริษัทไม่ว่าจะเป็นMcKinsey Bain หรือว่า BCG เนี่ยใช้โมเดลเดียวกันหมด จนกระทั่งตัวกระบวนการนี้เนี่ยมันถูกยอมรับในจุดหนึ่งสำหรับบริษัทที่เป็น Consult พอเรามาเทียบเคียงกันกับ ลักษณะการทำงานเนี่ยมันก็จะถูกแบ่งออกมาเป็นเฟสคล้ายๆกันกับกระบวนการของที่บริษัท ที่ชื่อ Rationale เนี่ยได้ทำไว้เป็นต้นแบบ process ที่เราพูดถึงนี้นี่เป็น process ที่เราไว้ใช้สำหรับ ทำงาน ขั้นตอนของมันเนี่ยง่ายๆมีอยู่แค่ 4 เฟส นะครับหลักการของมันภาพรวมๆเฟสที่ 1 inception ก็คือกระบวนการเริ่มต้นในการค้นหาข้อมูลที่นักออกแบบส่วนมากอาจจะพูดถึงว่ามันเป็นขั้นตอน research นะครับ กระบวนการถัดมาชื่อ เฟสถัดมาเนี่ยก็เรียกว่า elaboration ก็คือเป็นเฟสที่เราเริ่มที่จะวางแผนในการทำงานทำเรื่องของ schedule ในการส่งมอบต่างๆเนี่ยให้เรียบร้อย ขั้นถัดมาเนี่ยที่เราจะค่อนข้างคุ้นชินกันมากที่สุดเนี่ยก็คือกระบวนการที่เรียกว่า construction หรือว่า production process เนี่ย design process เราจะคุ้นชินกัน แต่เราจะไม่ค่อยคุ้นชินกันใน part ที่เป็น inception กับ elaboration เพราะมันถูกเอาไป รวบยอดกันในบ้านเรานะครับ ก็จะไปรวบยอดกันในส่วนของงาน pre-sale เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาโฟกัสกันอยู่ไอ้ช่วงที่เป็นเรียกว่าเฟสที่3เนี่ยค่อนข้างเยอะ เฟสที่ 4 สุดท้ายก็คือเฟสที่เราเรียกกันง่ายๆว่า deployment เนี่ย deployment เนี่ยก็เหมือนกับการที่เราไปลงพิมพ์ไปดู proof ไปดูเตรียมส่งมอบงานแล้วว่างานที่จะต้องส่งเนี่ยมันจะเป็น มีคุณภาพได้ดีมากน้อยเท่าไหร่นะครับ process สุดท้ายเนี่ยที่ผมไม่พยายามที่จะใช้ ตัว list item มาพูดในวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่า ตัว list item เนี่ยในงานเลขศิลป์เนี่ย มันถูก list ออกมาทั้งหมด 12 แขนงสาขา แล้วก็มันมีทั้งในส่วนของที่เป็นงาน print แล้วก็ยังมีในส่วนของงาน New Media อย่างเช่นผมยกตัวอย่าง web design ถ้าเกิดว่าเราพูดถึง process ที่มัน solid จริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าใน session นี้เนี่ยอาจจะยังไม่พอ แต่ผมให้เป็นแนวทางว่า process นี้เนี่ยมันดี ในการทำงานเนี่ยและดีไซเนอร์ทุกคนควรจะมี process ดังกล่าวเนี่ยไม่ได้บอกว่าเป็น process ที่ยืดเยื้อบาง process ใช้เวลาเป็นปีจริง กว่าจะครบนะครับ ส่วน process บาง process เนี่ยอย่างสมมุติว่างานออกแบบบางชิ้นงานเนี่ยเราใช้เวลาแค่ 1 อาทิตย์ แต่ process ทั้ง 4 ขั้นตอนเนี่ยมันก็ยังถูกรันได้เหมือนกัน ใน 4 ขั้นตอนนี้ไม่ได้บอกว่ามันจะต้องกี่เดือน กี่ปี กี่วันนะครับ แต่มันเป็นขั้นตอนในการทำงานเพื่อที่จะ สร้างความมั่นใจให้กับทั้งลูกค้าและตัวของนักออกแบบเอง ว่ากระบวนการนั้นๆเนี่ยมันถูก พัฒนาอย่างต่อเนื่องเนี่ยจนไปถึง outcome สุดท้าย หรือว่าปลายทางสุดท้ายผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ย ได้ดีที่สุดนะครับ มันเป็นการช่วยให้เราลดความเสี่ยง ของผู้ที่ซื้อดีไซน์และก็ผู้ที่ทำดีไซน์ด้วย process ดีอย่างไร process ดีอย่างนี้ครับ อย่างน้อยเนี่ยผมจบเฟสหนึ่งผมสามารถวางบิลลูกค้าได้แล้ว นะครับ อันนี้คือตัวอย่างง่ายๆ ว่าทำไม process ที่ 1 ผ่านไปเนี่ยเริ่มวางบิลงวดงานที่ 1 ได้ process ที่ 2 ผมวางบิลงวดที่ 2 ได้ process ที่ 3 ผ่านมาผม สามารถทำต่อนะครับ คราวนี้มันลดความเสี่ยงอะไรแน่นอนครับ เรื่องความเข้าใจไม่ตรงกัน ไม่ใช่ว่าวันแรกเราทำเราเอางานไปส่งเลย แล้วสุดท้ายแล้วเราเจอคำถามว่าทำงานมาไม่ตรงไม่จ่ายตังค์อันนี้ ก็เป็นปัญหาที่เรามักจะเจอกัน แล้วในขั้นตอนทั้ง 4 ขั้นตอนนี้เนี่ยมันจะมีรายละเอียดของมันเนี่ยไม่เหมือนกัน ในแต่ละ design studio ก็ไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะคล้ายคลึงกัน ในลักษณะของแนวความคิด อันนี้คือภาพรวมๆก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาพูดถึงเรื่องของในแต่ละ phase เนี่ย phase ที่ 1 เราทำอะไร phase ที่ 1 ก็คุยกับลูกค้ารับ brief นะครับ phase ที่ 1 ที่เราเรียกกันว่า inception เนี่ยก็เหมือนกันกับกระบวนการทั่ว ๆ ไปของ consulting ก็คือ เป็น fact finding mission หาข้อมูลก่อน ว่าเราลูกค้าต้องการอะไร หลังจากนั้นก็เริ่มพูดคุยถึงเรื่องของ time frame ที่จะทำเป็นที่ตกลงกันไหม ยอมรับกันได้ไหม เงื่อนไขทางธุรกิจ เงื่อนไขทาง marketing ได้ถูกตอบโจทย์อย่างไร เป็น verbal นะครับ เป็นการเขียน เป็นการพูดคุย ขั้นตอนถัดมาเนี่ยเริ่มลงมาในส่วนของ วิธีการทำงาน นะครับ elaborate หมายความว่าเราเอาทุกคนเนี่ยมารวมเซตทีมขึ้นมาทำงานแล้ว ทำงานเนี่ยก็หมายความว่าเริ่มคิด conceptual design เริ่มคิด ปัญหาตีโจทย์นะครับ เริ่มทำ sketch ในส่วนที่เป็น rough เป็น rough sketch ขั้นตอนถัดมาเริ่มทำจริงก็จะเริ่มเข้าไปสู่กระบวนการทำ design layout แล้วก็เริ่มทำ visual exploration พร้อมๆกัน มีการ revise สองสามรอบตามแต่ตกลง ขั้นตอนสุดท้ายก็คงจะเป็นเรื่องของการไปเตรียมตัวการทำ artwork นะครับ สุดท้ายจริงๆ ก็จะส่งไอตัว artwork นั้นนะไปที่โรงพิมพ์ หรือถ้าเป็นเว็บก็จะเริ่มทำตัว beta testing กัน ก่อนที่จะออก เว็บจริงๆ ที่เป็นเขาเรียกว่าใน technical term ก็เรียกว่า go live นะครับ อันนี้ก็คือ ภาพรวมๆก่อนว่าในภาพรวมๆเนี่ย process เนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ
เอาเข้าจริงๆ ก็เหมือนกับว่าเหนื่อยตั้งแต่ตัวงานยังไม่ออกแล้วตั้งแต่เฟสแรกแล้ว บางทีผมก็รู้สึกว่าแค่ไปคุยรวบรวมข้อมูลนี่ก็อยากจะเก็บตังค์แล้ว ใช่ไหมครับ
นั่น
อยากจะต้องโดนคุ้มครองตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
นั่น จริงๆ ช่วงนั้นเนี่ยเราไม่ได้เรียกว่ามันเป็น design process เราเรียกว่ามันเป็นช่วง pre-sale process ช่วง pre-sale process เนี่ยเราไม่ได้บอกว่าเราเก็บตังค์ไม่ได้นะครับ pre-sale process เนี่ยหมายความว่าเราสามารถที่จะทำได้ จนกระทั่งที่เริ่มที่จะมี quotation เริ่มที่จะมี proposal นะครับพอมี proposal เริ่มมี quotation ปุ๊บเนี่ยใน quotation มันอยู่ที่ condition เรา ว่า condition เราเนี่ยมันสามารถที่จะระบุได้ไหมว่ามันมี cancellation Cancellation fee เนี่ยมันสามารถที่จะเอามาแก้ปัญหานี้ได้นะครับไม่จำเป็นที่ว่าเราจะต้องโดน reject งานก่อน แล้วถึงจะมาพูดคุยถึงเรื่อง compensation หรือว่าการร้องขอไอ้ค่าใช้จ่าย มันเริ่มตั้งแต่เรายังไม่ต้องทำดีไซน์ด้วยซ้ำนะครับ เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่คุ้นชินกับระบบนี้กัน ระบบนี้เนี่ย หลาย ๆ คนผมเคยได้ยินนะครับว่ามีคนบอกว่า เอ๊ะทำไมดีไซเนอร์ไทยเนี่ยถึงชอบคุยเรื่องราคาก่อน อันนี้ผมก็อยากจะฝากบอกไปเลยว่าที่เราต้องคุยก่อนเนี่ยมันไม่ใช่เป็น process ที่ผิดแปลกแปลก แยกไปจากที่อื่น ๆ ในโลกนะครับ มันเป็นมาตรฐานเดียวกันก็คือ เราใช้ลักษณะของ proposal เป็นตัวบอก นะฮะบอกไปถึง scope บอกไปถึงตัวราคา บอกไปถึงไอ้ตัวความเป็นไปได้ของ time frame ที่เราจะทำนะครับ พอเราพูดไปหมดแล้วเนี่ย นั่นหมายความว่าตัวลูกค้าเองเริ่มที่จะเห็นว่าเรามี potential เรามีกรอบในการทำงานที่พร้อมที่จะรับงานนี้แล้วหรือยังนะครับ ส่วนไอ้ค่าดำเนินการต่างๆนั้นเนี่ยอยู่ที่เราที่จะพิจารณาจะเป็น 10% cancellation fee ในต่างประเทศบางที่ก็อาจจะแบ่งเป็นเฟส ถ้า cancel ตั้งแต่เฟสที่ 1 เห็นไหมฮะ เริ่มมาแล้วฮะเฟสที่ 1 ถ้า cancel ตั้งแต่เฟสที่1เนี่ย 20%ถ้า cancel ตั้งแต่เฟสที่ 2ก่อนที่จะจบเฟสที่ 2 ก็ปาไป 40% 3 4 เขาขอตั้งแต่ 80 ถึง 100 อันนี้คือเป็น standard นะครับ cancellation fee ที่มีอยู่แล้วก็ที่ไปพบมา เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการทำงานเป็นกระบวนการแบบนี้เป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้เนี่ยมันช่วยทำให้เราสามารถสร้างเงื่อนไข ได้ในเรื่องของการ ใช้เรื่องของ ราคาหรือว่าการชาร์จลูกค้าในแต่ละงวดงานนะครับ มันก็ช่วยทำให้เราสามารถ define ขั้นตอนได้ด้วย as a designer ถูกไหมฮะ ถ้าในฐานะดีไซเนอร์ก็จะได้ดูว่าโปรโตคอลของเราที่จะต้องทำ1 2 3 4 มีอะไร
ถ้าอย่างนั้นในกระบวนการทำงานแต่ละเฟสเนี่ยเราก็น่าจะมาคำนึงถึงเรื่องสิทธิ์คุ้มครอง ผลงานของเราได้ตั้งแต่ขั้นแรกจนขั้นสุดท้ายเลยใช่ไหมครับ
ในกระบวนการแต่ละกระบวนการเนี่ยผมถือว่าไม่ว่าจะเป็นงานที่เราสร้างออกมาเนี่ยเนื่องจากว่า แต่ละขั้นแต่ละตอนเนี่ยมันผ่านการเขียนนะครับ การบันทึก การสเก็ตการคิดนะครับ แล้วก็มีการจดบันทึกรวมถึงการนำเสนอ คราวนี้เนี่ยไอสิ่งที่เราทำทั้งหมดทุกกระบวนการเนี่ยผมยกตัวอย่างว่า ส่วนของทำราคา ในส่วนของการเขียน proposal เองเนี่ยผมเชื่อว่าในกระบวนการเหล่านี้เนี่ยมันถูกคุ้มครองอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะไอ้ตัว proposal เนี่ย โดยทั่วไปแล้วก็เขาก็ถือว่ามันจะเป็น contract คือมันจะเป็น contract ที่เกือบจะสมบูรณ์แล้วนะครับว่ามันจะมีกระบวนการทำงานเท่าไหร่ มันจะมีจำนวนคนที่อยู่ในโปรเจกต์เท่าไหร่ มันจะมีราคาที่จะใช้สำหรับโปรเจกต์นี้ประมาณเท่าไหร่ คือรายละเอียดมันถูกระบุไว้อะฮะ ไว้ค่อนข้างชัด พอมันมีการยอมรับระหว่าง2ปาร์ตี้เกิดขึ้นเนี่ย นั่นก็คือการตกลงร่วมกันนะครับ ผมเชื่อว่าส่วนนี้เนี่ย คนที่ตอบได้ดีเนี่ยอาจจะเป็นทางกรมทรัพย์สินว่าไอ้ contract เนี่ยจะ valid จะสมบูรณ์ได้เนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบ นอกจากอะไรบ้าง นอกจากที่ผมกล่าวนี้อะไรบ้างนะครับ แต่เท่าที่ผมมีตอนนี้เนี่ยก็คือ ลายเซ็นของทั้งสองฝั่งนะครับสองปาร์ตี้มีตัวของพยานนะครับ มีเวลานะครับที่ลงบันทึกเอาไว้ แล้วรายละเอียดตามมาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลงระหว่างทั้งสองฝ่าย พอมาถึงตัวรูปแบบของงานสเก็ตก็มีอีก นะครับ conceptual ก็มีอีก เพราะว่ามันมีการบันทึก นะฮะว่า conceptual design เนี่ยเราก็จะเขียนเป็นวลีขึ้นมา เขียนเป็น phrase เขียนเป็นประโยค เขียนเป็น paragraph ขึ้นมา เริ่มเป็น creative brief ซึ่งมันเริ่มลงรายละเอียดมากขึ้นเรื่อยๆ การที่จะเอา ความคุ้มครองมันก็จะเกิดขึ้นตั้งแต่ตรงนั้นว่าเรามีหลักฐานอยู่ว่า เรามีรูปแบบของการคิดแบบนี้อยู่ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยละเมิดโดยการที่ cancel ผลงานเราไปเนี่ย cancel project แล้วนำเอาไอ้สิ่งที่เราเอาไป คิดเนี่ยแล้วก็เอาไปใช้เนี่ย มันก็จะกลับมาที่ไอ้ตัว contract ที่เราระบุเอาไว้ตั้งแต่แรกว่า cancellation fee เป็นอย่างไร นะครับปัญหาเนี่ยมันหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันจะตอบได้จากไอ้ตัว contract ฉบับแรก proposal ฉบับแรก ซึ่ง ปัญหาของนักออกแบบคือเราเขียนไม่เก่ง
ไม่ใช่เขียนไม่เก่งด้วยครับคือเขียนไม่เป็นเลย
เรา อาจจะไม่ค่อยถนัดเขียน แต่ผมเชื่อว่าถ้าเรามีนะครับ template สัก template หนึ่งไว้ใช้ในแต่ละออฟฟิศเนี่ย มันช่วยได้เยอะนะครับ มันช่วยได้แม้กระทั่งว่าเรา บางที contract มันก็เหมือนกับ agreement ทั่ว ๆ ไปอะครับ เปลี่ยนหัวชื่อ เปลี่ยน รายละเอียด แต่โครงร่างข้อกำหนดเดิมเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับ รวมถึงไอ้ไม่ว่าจะเป็นสเก็ตแต่ละสเก็ตที่ออกมาเนี่ย มันจะเป็นของใครด้วย ซึ่งกระบวนการตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปลายทางมันเกี่ยวข้องกันกับเรื่องลิขสิทธิ์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแม้แต่ในออฟฟิศเองเนี่ยน้องที่นั่งทำแบบให้เราเนี่ย สิทธิ์เนี่ยเขาถือมากน้อยแค่ไหนด้วยนะฮะ คือไม่ใช่ว่ามันจะเป็นลักษณะของว่างานที่ออกมาแล้วมันจะกลายเป็นของออฟฟิศเสมอไป ถ้ามันมีcondition อื่นมาครอบเอาไว้เนี่ย บางออฟฟิศก็ต้องเข้าใจด้วย ว่าธรรมชาติของเรื่องสิทธิเนี่ยมันอยู่ที่พื้นฐานของมันว่าใครทำ นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีการพูดคุยตกลงกันเนี่ยทุกอย่างมันก็จะเรียบร้อยไปค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นเอกสารที่เราพูดถึงนะครับว่า contract หรือว่า proposal เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เขียนตั้งแต่แรกเนี่ยแล้วเราเอาใบ quotation ไปวาง รออีก 2 วันค่อยออกใบ PO วางบิลใบแรก แล้วรอเก็บตังค์อีกทีวันสุดท้ายเนี่ยก็มีปัญหาแหละครับ มันมีโอกาสที่จะมีปัญหา contract พวกนี้มันช่วยทำให้ปัญหามันลดลงให้เพราะว่าไอ้ความที่มันเกิดปัญหาเนี่ยมันเกิดจากความเข้าใจที่ไม่ตรงกัน หรือความตั้งใจที่จะไม่ให้มันตรงกัน อันนี้คือที่ผม ทราบแล้วก็คิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ที่สุด แล้วก็ก่อนที่จะ อยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ว่า ดีไซน์มันคือธุรกิจนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามองมันเหมือนกับธุรกิจจริงๆเนี่ย ผมเชื่อว่าองค์ประกอบของธุรกิจ โดยเฉพาะเรื่องของการให้คำปรึกษา ด้วยเนี่ย เป็นที่ปรึกษาด้วยเนี่ย มันมีองค์ประกอบของการทำธุรกิจเนี้ยง่าย ๆ คือมันเหมือนกับลูกกลมๆ3อันนะฮะ มันจะบอกว่าอันนึงเนี่ยจะเป็นเรื่องของการใช้เวลาของเรา ก้อนที่2เนี่ย scope ของงาน ก้อนที่3เนี่ยจะเป็นเรื่องของ เงิน ง่ายๆเลยครับ แล้ว3ก้อนเนี่ยมันสัมพันธ์กันหมด scope มาก คนใช้มาก เงินมาก ใช่ไหมฮะ มูลค่างานก็มาก ดังนั้น เวลาเราใช้ คำว่า scope เนี่ยมาเข้าสู่กระบวนการว่า scope ก็คือเนื้องานที่เราต้องทำมันก็จะโยงไปถึงไอ้ตัวกระบวนการทั้งหลายเนี่ยแหละครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้ที่เราอยู่เนี่ยเราอยู่ในฐานะเป็น consult ทางธุรกิจ แล้วเราอยู่บนพื้นฐานของกลมๆสามลูกนี้ นะฮะไอ้สามลูกนี้แหละที่มันทำให้เราอะ ถ้าเราเข้าใจมันดีๆเนี่ย มันก็จะมีสูตรสำเร็จของมันว่า จะคิดเงินยังไง จะคิดราคาอย่างไร จะทำอย่างไรให้เราคิดดังได้ถูกต้อง ให้ลูกค้ายอมรับได้ นะครับ แต่ละขั้นตอนของมันมันมี แล้วก็ ศาสตร์นี้ไม่ใช่เป็นศาสตร์ลี้ลับนะฮะ คือมันมีหนังสือให้อ่านอยู่เยอะแยะเต็มบ้านเต็มเมือง รวมถึงไอ้ตัว design business ด้วย ถ้ารักจะทำดีไซน์เนี่ย โดยที่เฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของธุรกิจดีไซน์เนี่ย ผมว่าขั้นตอนพวกนี้ ต้องรู้ก่อน มันยังมีสูตรอีกเยอะนะครับ ไม่ว่าจะจ้างคนเพิ่ม จ้างเท่าไหร่ เมื่อไหร่ถึงเวลาจะต้องจ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น cancellation fee อย่างที่ผมกล่าวไป ถ้าเราไม่มีองค์ประกอบรายละเอียดพวกนี้ไปอ่ะ มันถึงทำให้เราเขียน contract ไม่เป็น นั่นคือ springboard ของผมที่คงจะทิ้งเอาไว้ให้ว่าอันนี้คงเป็นการบ้านของพวกเราที่จะต้องไป หาอุปกรณ์พวกนี้มาช่วยให้ในอนาคตต่อไปนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการคำนวณเรื่องของ rate fee เนี่ย rate hour ที่มันเป็นปัญหาอยู่ว่าจะคิดยังไง บางคนก็ยังไม่รู้ว่าจะคิดยังไง นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะทิ้งเอาไว้
ครับต้องขอขอบคุณคุณโอภาสลิมปิอังคนันท์
ขอบคุณครับ
นายกสมาคมนักออกแบบเรขศิลป์ไทยนะครับ เดี๋ยวในช่วงต่อไปเราจะกลับไปคุยกับท่านผู้เชี่ยวชาญทั้ง 3 ท่าน โดยจะเป็นการวิเคราะห์กรณีศึกษาของการเกิดการละเมิดในรูปแบบต่างๆของผลงาน งานออกแบบ หลากหลายชนิดของนักออกแบบหลายๆท่าน แล้วก็เราจะมาช่วยกันหาทางออก หรือหา ข้อแนะนำที่สามารถให้นักออกแบบท่านต่างๆนำไปปฏิบัติตามกันได้นะครับ